ส่วนบรรยากาศของหน่วยเลือกตั้งที่วัดธาตุทองนะคะก็มีรายงานว่ามีเหล่าคนบันเทิงเดินทางออกมาใช้สิทธิ์กันหลายคนเลยทีเดียวค่ะเราจะไปติดตามบรรยากาศกับคุณสุธิดาปล้องพุษารายงานสดเข้ามาค่ะ เชิญค่ะ
ค่ะที่หน่วยเลือกตั้งที่วัดธาตุทองนะคะก็มีทั้งศิลปินดาราที่เดินทางมาใช้สิทธิ์ที่นี่ด้วยค่ะซึ่งหลายคนนะคะก็บอกว่าตื่นเต้นที่ได้มาใช้สิทธิ์แล้วก็ตั้งหน้าตั้งตารอที่จะมาใช้สิทธิ์เลือกตั้งในวันนี้ค่ะ หน่วยเลือกตั้งในวัดธาตุทองนะคะมีนักแสดงชื่อดังหลายคนที่เดินทางมาใช้สิทธิ์เลือกตั้งค่ะอย่างคุณหนุ่ยสุพรสังคพิบาลนักแสดงภาพยนตร์ชื่อดังที่เปิดเผยว่ารู้สึกตื่นเต้นกับการเลือกตั้งในวันนี้โดยได้เตรียมตัวและศึกษาวิธีการเลือกตั้งแบบใหม่มาอย่างดีค่ะยืนยันว่าไม่สับสนกับระบบการเลือกตั้งที่เปลี่ยนไปส่วนตัวดีใจที่ทุกคนตื่นตัวอยากมาใช้สิทธิ์เลือกตั้งสำหรับหน่วยเลือกตั้งที่1นะคะมีผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งทั้งหมด709คนแบ่งเป็นชาย301คนหญิง408คนหน่วยเลือกตั้งที่2มีผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งทั้งหมด703คนแบ่งเป็นชาย290คนหญิง412คนหน่วยเลือกตั้งที่3มีผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งทั้งหมด705คนแบ่งเป็นชาย301คนหญิง404คนหน่วยเลือกตั้งที่4มีผู้มีสิทธิ์เลือกตั้ง720คนแบ่งเป็นชาย316คนหญิง393คนขณะที่หน่วยเลือกตั้งที่5มีผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งทั้งหมด656คนแบ่งเป็นชาย274คนหญิง382คนหน่วยเลือกตั้งที่6มีผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งทั้งหมด651คนแบ่งเป็นชาย258คนหญิง393คนส่วนหน่วยเลือกตั้งที่7มีผู้มีสิทธิ์เลือกตั้ง702คนแบ่งเป็นชาย268คนและหญิง434คนค่ะ ขณะที่การดูแลรักษาความปลอดภัยนะคะพลตำรวจตรีมงคลวรุณโนผู้บังคับการตำรวจนครบาล 5 ก็ได้เดินทางมาตรวจสอบความเรียบร้อยที่หน่วยเลือกตั้งภายในวัดธาตุทองพร้อมเปิดเผยว่าภาพรวมเป็นไปด้วยความเรียบร้อยค่ะประชาชนเริ่มออกมาใช้สิทธิ์กันตั้งแต่ช่วงเช้าเบื้องต้นยังไม่พบการกระทำที่ผิดกฎหมายแต่ได้เน้นย้ำกับเจ้าหน้าที่ตำรวจประจำหน่วยนะคะว่าหากพบการกระทำที่ผิดกฎหมายก็ให้ดำเนินการอย่างเข้มงวดทันทีค่ะ ค่ะคุณผู้ชมคะขณะนี้นะคะก็มีหน่วยของ UN นะคะที่ได้มาสังเกตการณ์ค่ะนอกจากนี้ค่ะใครนะคะที่จะเดินทางมาใช้สิทธิ์ที่วัดธาตุทองนะคะยังมีที่จอดรถสำหรับคนที่นำรถส่วนตัวมาได้ค่ะแต่หากว่าไม่ได้นำรถส่วนตัวมาก็สามารถนั่งรถไฟฟ้า BTS ได้นะคะซึ่งมาลงที่สถานีเอกมัยนะคะซึ่งอยู่ที่บริเวณด้านหน้าวัดธาตุทองค่ะก็ลงมาสถานีก็มาถึงหน่วยเลือกตั้งได้เลยค่ะ
ขอบคุณค่ะคุณสุธิดาคะ